สวัสดีครับผมฮันเตอร์นะครับก็เครื่องดนตรีกีตาร์เริ่มเล่นมาประมาณ ยี่สิบห้า ปีแล้วครับ ทำไมต้องเป็นกีตาร์โปร่งด้วยผมเริ่มเห็นจากพี่ข้างบ้านเขาเล่นก่อนนะครับแล้วทีนี้เราก็อยากจะเล่น ตามเขาอย่างนี้แล้วก็เป้าหมายเดียวตอนนั้นก็คือง่ายๆคือเล่นจีบหญิงอะไรอย่างเงี้ยครับ ศิลปินที่ผมอยากร่วมงานด้วยนะครับก็คือจอห์นเมเยอร์นะครับเพราะว่าจอห์นเมเยอร์เนี่ยเป็นไอดอลคือเขารอบด้านนะครับเล่นกีตาร์เก่งด้วยบุคลิกเท่ด้วยหล่อด้วยเราก็รู้สึกว่าเขาเป็นไอดอลเราอยากจะเป็นเหมือนเขาบ้างจังอะไรอย่างนี้ เราคิดว่าถ้าการได้ร่วมงานเขาเขาน่าจะมีสิ่งดีๆที่เราไม่เคยรู้แนะนำเราได้อีกเยอะครับ เคยเล่นดนตรีบนเวทีผิดไหมและแก้ไขยังไงใช่ไหมครับก็แน่นอนครับทำงานมาสิบกว่าปีมีผิดพลาดแทบจะมีผิดพลาดได้ทุกวันวิธีแก้ไขผมคิดว่า เป็นเรื่องประสบการณ์แรกๆเราอาจจะพอผิดแล้วเราอาจจะลน ทำหน้าไม่ถูกเนี่ยพอเราประสบการณ์เราเยอะขึ้นเราก็จะพยายามดึงสติกลับมาให้เร็วที่สุดแล้วก็ มองในคอร์ดถัดๆไปเพื่อจะตะครุบมันเข้ามาให้ได้ครับ แรงบันดาลใจในการเล่นดนตรีคิดว่าเป็นตัวเองครับเพราะว่าเราเริ่มจากแค่อยากร้องเพลงจีบหญิงเนี่ยแต่พอเราเริ่มฝึกมันมากขึ้นเรื่อยๆเราจะได้ยินเสียงแปลกๆที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อนนอกจากเสียงร้องเนี่ย มันทำให้เราหลงไหลไปเองแล้วเราก็ต่อยอดไปกับมันเรื่อยๆครับ เคล็ดลับในการซ้อมของผมนะครับผมก็จะเลือกจากมีสองแบบนะครับซ้อมแบบแบบฝึกหัดที่เขามีให้ก่อนนะครับเสร็จแล้วทีนี้พอเราเริ่มเล่นได้เนี่ยผมจะชอบเอาไปเล่นกับบนเพลงที่เราอยากจะเล่นเอาไป adapt ดูว่ามันจะอยู่ในเพลงนั้นยังไงครับ อยากบอกอะไรกับนักดนตรีหน้าใหม่นะครับก็คือผมคิดว่า อย่างที่หนึ่งเราต้องมีความชอบมันก่อนนะครับทีนี้เราชอบเสร็จแล้วเราก็จะมีกำลังใจในการฝึกฝนพอเราฝึกฝนเยอะๆเราเล่นเก่งเราก็จะไม่รู้สึกว่าเกรงในการเล่นแล้วก็เราจะมีความสุขกับมันครับ